สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Honda นั่นก็คือ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสและได้รับความสนใจอย่างมากทั้งในไทยและต่างประเทศ บอกได้เลยว่างานนี้ Honda ใส่เต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในทุกด้าน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า กันก่อนเลยครับ ดีไซน์มาในแนวสปอร์ตพรีเมียมที่ดุดันและล้ำสมัย กระจังหน้าแบบใหม่สีดำเงาพร้อมไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบเส้นสายตัวถังเน้นความโฉบเฉี่ยว แต่ยังคงความหรูหราและเรียบง่ายตามสไตล์ Honda ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยสีตัวถังมีให้เลือกหลายสีเช่นน้ำเงินเมทัลลิกแดงเพลิงขาวมุกและเทาเมทัลลิกซึ่งล้วนแล้วแต่เสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถอย่างลงตัว มาดูที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ การออกแบบเน้นความเรียบหรูแต่ยังคงความล้ำสมัยด้วยหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบลอยตัวขนาด เก้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวา และหน้าปัดดิจิตอลขนาด สิบจุดสอง นิ้วที่สามารถแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วน วัสดุที่ใช้ภายในมีคุณภาพดีเบาะหนังนุ่มสบายรองรับสรีระได้ดีเยี่ยมพร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้า ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า มากับทางเลือกที่น่าสนใจทั้งแบบเบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าและระบบไฮบริด E เอช อี วี ที่ให้ทั้งความแรงและประหยัดน้ำมัน ซึ่งถือว่าเหมาะกับผู้ใช้งานในเมืองและผู้ที่เดินทางไกลเป็นประจำ ระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ถูกพัฒนาให้ตอบสนองได้ลื่นไหลมากขึ้น และยังคงความเงียบในการขับขี่อย่างน่าประทับใจ Honda ไม่ลืมเรื่องความปลอดภัยแน่นอนครับ Civic สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Honda Sensing ที่รวมฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูงไว้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนถือว่าให้มาเต็มแบบไม่มีกัก สำหรับในไทย Honda Civic สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อยได้แก่รุ่นเริ่มต้นรุ่นกลางและรุ่นไฮบริด E เอช อี วี โดยราคานั้นยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ เก้าแสน บาทไปจนถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ดีในกลุ่มซีดานระดับพรีเมียม สุดท้ายนี้ต้องบอกเลยว่า Honda Civic สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความลงตัวทั้งเรื่องดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยไม่ว่าจะใช้ขับในเมืองหรือต่างจังหวัดก็พร้อมตอบสนองได้อย่างมั่นใจ หากใครกำลังมองหารถยนต์ซีดานรุ่นใหม่ที่ครบเครื่อง รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ก่อนใคร แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ